แต่ว่าท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารครับภูผาเทิบ สถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองมุกครับตรงนี้ ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวภูผาเทิบครับ ภาพจำลองของ ภูผาเทิบครับ ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก้อนหินขนาดใหญ่เรียง เป็นแบบธรรมชาติ เกิดขึ้นตามเองธรรมธรรมธรรมชาตินะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดิน เข้าไปในช่องหิน
กระบองเพชรออกดอก น่ารักมากเลย
ข้างล่างก็ตีน ข้างล่างภูนะก็เป็นต้นกระบองเพชร
สวยมากเลย เขาเรียกว่ากระบองเพชร
กระบองเพชรกำลังออกดอก
นางพิษร้ายเปลี่ยนกลายเป็นใย
ชุมดูใกล้ๆครับ
สลันได
ออกดอกสีเหลือง
ชื่อดอก
กระบองเพชร
กระบองเพชรสลันได
ครับ กระดองเพชร ดอกลงกระดองเพชร
ไม่ใช่กระดองเพชรกระบองเพชร
คุณสมบัติ กระบองเพชร มาดูครับ สัญลักษณ์ เดินไปเรื่อยครับตรงนี้เดินไปไปเรื่อยนะครับ เข้ากับเข้าไปในช่องหินโอ้ อากาศวันนี้ไม่ร้อน ครึมๆ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปใน ช่องหินนะครับ
ออกดอกไหมต้นอะไร
ข้างล่างก็จะเป็น ก้อนหิน ไว้หลบฝนก็ได้ สวยงามครับ ข้างในก็จะเป็น ลักษณะเป็นถ้ำไว้ให้ไว้หลบหลบฝนนะครับตรงนี้ครับ ฝนตกมาแรงๆเข้าไปหลบ ข้างในฝนไม่ถูกแน่นอน ส่องทะลุกันได้ครับ ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นป่าเต็งรังครับตัวนี้ ป่าเต็งรัง เสียงผู้คนกำลังขึ้นมาครับ บรรยากาศนั้นนี่ คนก็จะมาท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นยืนบนโขดหิน ส่องดูข้างล่างนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่ง ข้างล่างก็จะเป็นป่าไม้ โขดหินรอบๆ